สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิดคลิปนะครับ มืดแล้วฝนก็โปรยโปรยโปรย นี่ครับ มองเห็นแล้วเปล่าไม่รู้ <laughs> วันนี้ก็ ได้ ในรถคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ครับผมน่าจะเป็นจี้อำพันทอง น่าจะเป็นทองเคนะ ถ้าจะไม่ผิด ผม เหมือนอำพันนะครับ แล้วก็ได้เหรียญ เหรียญสิบเหรียญห้าอ่าแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคบ๊ายบายมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้มืดแล้วนะครับ ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฮะมืดตึ๊ดเลย มืดตึ๊ดเลยเดินคนเดียวครับวันนี้ โจไม่มา วันนี้ป๊อก สองชิ้นเลยครับได้จี้ จี้สองอันเลยครับวันนี้ อีกอันหนึ่งเอาไว้ละ